สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn Learn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์คาบนี้นะครับครูจะพาเรียนกันต่อเรื่องเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาของเศษส่วนทั้งการบวกและการลบเลยนะครับ คาบนี้นะครับนักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 เล่มหนึ่งของอักษรด้วยนะครับอ่าหลังจากทบทวนแล้วครูจะพาทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ มาทบทวนกันสั้นๆครับว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยเรามีขั้นตอนการแก้ยังไงเหมือนกับทุกเรื่องของคณิตศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันมาโดยตลอดเลยนะครับนักเรียนเรียนคณิตศาสตร์มาตั้งหลายปีนะครับเวลาเจอโจทย์ปัญหาทำไงครับขั้นที่หนึ่งอ่าเราเจอโจทย์ปัญหาสมมุติมีโจทย์ปัญหาเป็นข้อนี้ขั้นที่หนึ่งอ่านโจทย์แล้วก็ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนนะครับอ่าว่าโจทย์ให้อะไรมาลองอ่านดูครับโจทย์ถามหาอะไรลองอ่านดูนะครับแล้วก็ทดไว้ในใจหรือทดไว้ในกระดาษหรือถ้าเขาให้แสดงวิธีออกมาก็แสดงวิธีออกมานะครับอ่าจากนั้นครับเราก็มาวางแผนครับว่าข้อนั้นเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับระหว่างเรื่องนี้จะบวกหรือจะลบนะครับก็ดูคำสำคัญที่เขากำหนดมาให้นะครับอ่าจากนั้นครับทำยังไงต่อ จากนั้นนักเรียนก็แก้ปัญหาครับเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำออกมานะครับว่านักเรียนแก้ปัญหามาได้ยังไงอธิบายออกมาเห็นไหมครับก่อนหน้านี้เราตอนเราเรียนเรื่องการบวกการลบแสดงวิธีทำเนี่ยครูบอกว่าให้พยายามอธิบายออกมาว่าเราแก้ปัญหายังไงมันจะส่งผลต่อการแก้โจทย์ปัญหาของเราครับว่าถ้าเราอธิบายได้เก่งนะครับเราก็จะแก้โจทย์ปัญหาได้ง่ายครับจนเราได้คำตอบออกมาครับนักเรียนนะเราก็ทำแก้โจทย์ปัญหาไปนะจนเราได้คำตอบออกมาพอได้คำตอบออกมาแล้วครับนักเรียนทำยังไงต่อครับ เอาคำตอบไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลด้วยเสมอนะครับก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลว่ามันสมเหตุสมผลไหมบวกกันแล้วมันเยอะขึ้นไหมลบกันแล้วมันน้อยลงไหมนะครับใกล้เคียงกับค่าประมาณที่คิดไว้หรือเปล่านะครับพอได้อย่างนั้นแล้วนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการแก้โจทย์ปัญหาข้อนั้นนะครับ อ่าคราวนี้นะครับนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้าสิบหกครับ หน้าสิบหกเป็นเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการบวกนะครับการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ เริ่มที่ข้อหนึ่งเลยครับ ข้อหนึ่งโจทย์ปัญหาบอกว่า ไพลินเรียนร้องเพลงเศษห้าส่วนหกชั่วโมง เรียนเปียโนเศษสามส่วนสี่ชั่วโมง ไพลินใช้เวลาเรียนร้องเพลงและเรียนเปียโนรวมกันกี่ชั่วโมง นักเรียนอ่านโจทย์จบปุ๊บนะครับนักเรียนมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันเลย แบบฝึกหัดชุดนี้นะครับเว้นที่สำหรับวิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้เลยนะครับนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาลงในหนังสือแบบฝึกหัดด้วยนะครับอ่านักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาครับได้ว่ายังไงครับสิ่งที่โจทย์ให้มาอ่านะครับสิ่งที่โจทย์ให้มาหรือว่าโจทย์กำหนดให้อ่านะครับ ครูขอใช้สีน้ำเงินนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มา มีอะไรบ้างครับก็จะเป็นตัวเลขนั่นแหละครับซึ่งตัวเลขทั้งสองอันคือข้อมูลของอะไรเขียนอธิบายมาด้วยนะครับ ไพลิน นะครับเรียนร้องเพลง เศษห้าส่วนหกชั่วโมง นะครับ เรียนเปียโนครับ เศษสามส่วนสี่ชั่วโมง สิ่งที่โจทย์ถามครับ สิ่งที่โจทย์ถามนักเรียนอ่านแล้วเจอประโยคคำถามตรงไหนครับ ไพลินใช้เวลาเรียนร้องเพลงและเรียนเปียโนรวมกันกี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ ไพลิน ใช้เวลา เรียน ร้องเพลง และ เรียนเปียโน รวมกัน กี่ชั่วโมง นักเรียนก็เติมลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะครับไม่ต้องใช้สมุดเลยครับแบบฝึกหัดนี้ข้อต่อไปครับข้อสอง วางแผนแก้โจทย์ปัญหา นะครับโจทย์ปัญหาบอกให้รวมกันเพราะฉะนั้นคำสำคัญในการรวมกันแปลว่าบวกกันนั่นเองนะครับเราต้องนำจำนวนเศษห้าส่วนหกนี้นะครับ คือเวลาที่เรียนร้องเพลงไปรวมกันกับจำนวนเศษสามส่วนสี่ถูกไหมครับคือเวลาที่ใช้ในการเรียนเปียโน ทั้งหมดนี้เป็นเท่าไหร่ใช่ไหม ถูกไหมนะครับนักเรียนก็เขียนแผนออกมานะครับจะเขียนเป็นบาร์ชาร์ตหรือจะเขียนอธิบายออกมาก็ได้นะครับ จากนั้นครับนักเรียนก็มาแก้ปัญหาครับเรารู้แล้วว่าเราจะบวกกันเราก็เขียนเลยนะครับประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลย นะครับประโยคสัญลักษณ์ครับของเราคือเศษห้าส่วนหกบวกเศษสามส่วนสี่เท่ากับสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนตอนเด็กๆปสองปสามปสี่โจทย์ปัญหานักเรียนก็ทำเหมือนกันสี่ขั้นตอนเลยนะครับเพียงแต่ความรู้คณิตศาสตร์เราเยอะขึ้นโจทย์ปัญหาก็จะมีความละเอียดแล้วก็ท้าทายมากขึ้นใส่ข้อมูลแรกครับเศษห้าส่วนหกมาจากไหนครับ ไพลินใช่ไหมครับเรียนร้องเพลง อ่า นะครับนักเรียนก็เขียนเลยครับเศษห้าส่วนหก ชั่วโมงนะครับอ่า เรียนเปียโนครับ เรียนเปียโน นะครับเศษสามส่วนสี่ชั่วโมง นะครับ อ่า ใช้เวลาเรียนร้องเพลงและเรียนเปียโนรวมกันกี่ชั่วโมงครับ ใช้เวลา เรียนรวม อ่า ขอย่อโดยใช้คำว่ารวมเลยแปลว่าต้องเอามาบวกกันใช่ไหมครับเศษห้าส่วนหกบวกเศษสามส่วนสี่เท่ากับ ซึ่งจากตรงนี้จะเป็นการบวกเศษส่วนแล้วตัวส่วนไม่เท่ากันด้วยนักเรียนก็ไปทำตรงนี้แหละในกระดาษทดแล้วเอาแต่คำตอบมาเขียนลงในการแสดงวิธีทำก็พอนะครับไม่งั้นพื้นที่ทำวิธีทำเนี่ยนะครับอาจจะใช้เป็นหน้าสองหน้าเลยใช่ไหมนะครับนักเรียนก็ไปทดนะครับครูจะใช้ปากกาแดงนะครับทดไว้ด้านขวาให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับอ่าเศษห้าส่วนหกบวกเศษสามส่วนสี่ นะครับ ทำส่วนให้เท่ากันส่วนเป็นเท่าไหร่ดีครับ ทำส่วนให้เท่ากันส่วนเป็นเท่าไหร่ดี อ่า ส่วนถ้าหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ก็ได้นะครับหรือมีน้อยกว่านั้นไหมครับสิบสองได้ไหมหก สอง สิบสอง สี่ สาม สิบสองอ่ะได้ครับครูก็เอาเศษห้าส่วนหกคูณสองทั้งเศษและส่วน บวกกับเศษสามส่วนสี่คูณสามทั้งเศษและส่วน ห้า สองเป็นสิบ หก สอง สิบสอง สาม สามเป็นเก้า สี่ สาม สิบสองเห็นไหมครับรวมกันครับ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบสองตัวส่วนไม่ต้องทำอะไรนะครับส่วนเท่ากันแล้วบวกแต่เศษ จากนั้นเราได้คำตอบแล้วเราก็มาเขียนเลยครับ สิบเก้าส่วนสิบสองชั่วโมง เราไม่จำเป็นต้องแสดงวิธีการบวกเศษส่วนมาให้ดูในการแสดงวิธีทำนะครับกระดาษทดเราไปทดข้างนอกตรงส่วนสีแดงที่ครูทดให้ดูเนี่ยไม่ต้องแสดงออกมาให้ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้คำตอบแล้วนะครับเราก็ทำเป็นจำนวนคละด้วยนะครับถ้ามันเป็นเศษเกินก็ทำเป็นจำนวนคละด้วยนะครับ จะได้ว่านะครับ ไพลิน นะครับเรียนร้องเพลง และเรียนเปียโน สิบเก้าลบสิบสองได้เจ็ดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงเศษเจ็ดส่วนสิบสอง ชั่วโมงนั่นเอง นะครับเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าเกินชั่วโมงนะนะครับแต่ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับถูกไหมนะครับเราก็ตอบครับ ไพลินนะครับ เรียนร้องเพลงและเรียนเปียโน เศษหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองชั่วโมง นั่นเองนะครับได้คำตอบแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็เอาไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบดูนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับ มาดูกันครับตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะครับเศษห้าส่วนหกเนี่ย อีกนิดเดียวก็เศษหกส่วนหกแล้วใช่ไหมครับใกล้เคียงหกส่วนหกหรือใกล้เคียงหนึ่งนั่นเอง ถูกไหมนะครับอีกหนึ่งก็อีกหนึ่งส่วนหกก็ได้หนึ่งแล้วนะครับและครับเศษสามส่วนสี่นะครับ และเศษสามส่วนสี่ ก็ใกล้เคียงหนึ่งเหมือนกัน อ่าใกล้เคียงหนึ่ง นะครับอันนี้ง่ายเลยนะครับ จะได้ว่านะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเนี่ยนะครับคำตอบของเราคืออะไรครับ คำตอบของเราเมื่อกี้นี้คือจำนวนเต็มหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองถูกไหมครับ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองเนี่ยใกล้เคียง ถูกไหมครับใกล้เคียงสองนะครับคำตอบของเราจึงสมเหตุสมผล นะแค่นี้นะครับเราก็ประมาณตัวเลขของเราให้เป็นตัวเลขที่เราสามารถคิดได้ง่ายขึ้นนะครับ อ ลองดูข้อสองกันครับ ข้อสองของแบบฝึกหัดนี้กัน ร้านอาหารอักษรซีฟู้ดเนี่ยซื้อกุ้งแม่น้ำมาห้าเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบกิโลกรัม นำไปทำกุ้งอบเกลือหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้ากิโลกรัม จะเหลือกุ้งแม่น้ำกี่กิโลกรัม นี่โจทย์ให้มาเรียบร้อยเราก็ไปทำขั้นตอนแรกเลยคือวิเคราะห์โจทย์ปัญหา วิเคราะห์โจทย์ปัญหาก็ต้องบอกสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มา มีข้อมูลสองอันนะครับก็เขียนอธิบายลงไปนะครับร้านอาหาร อักษร ซีฟู้ด ซื้อกุ้งแม่น้ำครับซื้อกุ้งแม่น้ำ มา ห้าเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบ กิโลกรัม ทำกุ้งอบเกลือครับ นำไปทำกุ้ง อบเกลือ ไปนะครับ หนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้ากิโลกรัม นะครับ คำถามก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามตรงไหนเป็นประโยคคำถามนะครับนักเรียนก็เอามาเขียนลงตรงนี้ คำถามก็คือจะเหลือกุ้งแม่น้ำกี่กิโลกรัม เท่านี้เองนะครับคราวนี้นะครับ เรารู้แล้วว่าโจทย์ให้อะไรมาเรารู้ว่าโจทย์ถามอะไรเราก็ไปวิเคราะห์โจทย์ปัญหาดูนะครับโจทย์บอกว่าตอนแรกมีกุ้งแม่น้ำอยู่ห้ากิโลกรัม กับห้ากับเศษสองส่วนเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบกิโลกรัม ทำกุ้งอบเกลือ ไปหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้ากิโลกรัมที่เหลือตรงนี้เท่าไหร่แปลว่าต้องเอามาลบกันนะเราวางแผนแล้วว่าเราจะเอาจำนวนห้าเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบลบหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าเราก็มาแก้ปัญหาเลยครับเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ห้าเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบลบหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยม เราก็มาเขียนอธิบายครับว่า สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับเป็นอะไรบ้างนะครับ ห้าเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบก็คือร้านอาหาร อักษรซีฟู้ด ซื้อกุ้งแม่น้ำมาครับ ห้าเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบ กิโลกรัม นำไปทำกุ้งอบเกลือครับนำไปทำกุ้งอบเกลือ หนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า กิโลกรัม จะเหลือกุ้ง จะเหลือกุ้งครับก็เอามาลบกันครับห้าเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบลบหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า ตรงนี้เราก็ไปลบข้างนอกครับไปทดข้างนอกลบหาคำตอบมาเพราะว่าเป็นจำนวนคละลบจำนวนคละแล้วก็เศษส่วนเนี่ยส่วนไม่เท่ากันด้วยนะครับต้องแก้ปัญหาพอสมควรนะครับนักเรียนก็ดูเศษส่วนก่อนยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบกับ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าเราสามารถทำให้สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าเป็นส่วนห้าสิบได้โดยการคูณสองทั้งเศษและส่วน นะครับสิบเอ็ด สองเป็นยี่สิบสองนะครับยี่สิบห้า สองเป็นห้าสิบส่วนเป็นห้าสิบเท่ากันยี่สิบเจ็ดมากกว่ายี่สิบสองเอออย่างเงี้ยเราลบแยกเศษส่วนได้นะครับเราลบแยกเศษส่วนได้เราก็ลบแยกกันนะครับลบแยกกันอย่างนี้ เอาตัวตั้งคือห้า เศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบ ลบหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้านี่นะครับเอาจำนวนเต็มคือห้าลบกับจำนวนเต็มคือหนึ่ง แล้วก็ รวมกันกับเศษส่วนยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบลบสิบเอ็ดส่วนห้าสิบ อ่านะครับห้าลบหนึ่งเหลือสี่ครับ ยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบนะครับเราเคยทำแล้วนะครับเราทำส่วนของสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าให้เป็นส่วนห้าสิบได้ตอนที่เราทดเมื่อกี้นะครับยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบก็ลบยี่สิบสองส่วนห้าสิบได้เลยนะครับเพราะเราเคยคิดมาแล้วว่าสิบเอ็ดส่วนห้าส่วนยี่สิบห้าเนี่ยนะครับเป็น ยี่สิบสองส่วนห้าสิบนะครับ ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบสองได้ห้านะครับก็จะเป็นสี่เศษห้าส่วนห้าสิบ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ครับห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สิบเป็นห้าสิบก็จะได้สี่เศษหนึ่งส่วนสิบนะครับได้สี่เศษหนึ่งส่วนสิบ เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนคำตอบครับ ลงใน ในการแสดงวิธีการแก้ปัญหาของเราว่า ได้สี่เศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัมนะครับ เราก็ตอบเลยครับดังนั้นครับ ร้านอาหาร จะเหลือกุ้งแม่น้ำ จำนวนเต็มสี่เศษหนึ่งส่วนสิบ กิโลกรัม ตอบครับ ร้านอาหาร เหลือกุ้งแม่น้ำ นะครับ สี่เศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัมนั่นเอง นะครับ ไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลดูครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตัวตั้งของเราคือห้าเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบ ยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบเนี่ยนะครับ ใกล้เคียงเศษหนึ่งส่วนสองไหมเพราะว่าครึ่งหนึ่งของห้าสิบคือยี่สิบห้าถูกไหมครับยี่สิบห้าส่วนห้าสิบเนี่ยหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดง่ายๆนะครับห้า เศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบ ใกล้เคียง อ่าคิดเป็นเลขที่คิดง่ายนะครับก็คือใกล้เคียงห้ากับเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับส่วนหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า นะครับหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้านี่ใกล้เคียงหนึ่ง ถูกไหมนะครับเอาเฉพาะเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าเนี่ยนะครับยี่สิบห้าก็ ใกล้เคียงหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้นะครับครูว่าใกล้เคียงหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองมากกว่าเพราะว่ายี่สิบห้าเนี่ยครึ่งหนึ่งของเขาคือสิบสองกว่าๆนะสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ถูกไหมครับถูกไหมนะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าจะใกล้เคียงเศษหนึ่งส่วนสองครูก็เขียนและครับ หนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า ใกล้เคียง อ่า หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ดังนั้นครับอ่าดังนั้น ครูลบที่ครูทดออกนะครับ ดังนั้นครับ ห้าเศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเห็นไหมครับตัวเศษส่วนมันเท่ากันหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองจะได้ศูนย์ ห้าลบหนึ่งจะเหลือสี่ นะครับใกล้เคียงคำตอบของเราครับ ใกล้เคียงคำตอบ คำตอบของเราเมื่อกี้คือสี่เศษหนึ่งส่วนสิบใกล้เคียงมากเลยนะครับดังนั้นครับ จึงสมเหตุสมผล การตรวจสอบความสมเหตุสมผลนักเรียนก็เลือกตัวเลขที่ใกล้เคียง อะไรที่ใกล้เคียงแล้วเป็นเลขที่เอามาคิดง่ายๆนักเรียนเลือกตัวเลขตัวนั้นนะครับเท่านี้นะครับนักเรียนก็จะสามารถแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างง่ายดายนะครับสามารถฝึกเพิ่มเติมจากข้อที่เหลือในหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรได้นะครับ คาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่กับคณิตศาสตร์คาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education